โอเค วิธีตั้งจุด x y ศูนย์ ศูนย์ ของเครื่องตั้งยังไงนะครับ เริ่มเลย เราอยู่ที่โหมดจ็อกนะ เพราะว่าเราจะขยับหัวนะครับ จริงๆแล้วขยับให้มันมาอยู่ตรงซ้ายหน้า เพราะว่าซ้ายหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องเราเสมอ เสร็จปุ๊บเลือกพวงมาลัยเพราะเดี๋ยวเราจะทำงานละเอียด อ่า เดี๋ยวเราจะใช้ตัวรีโมทในการตั้งนะครับ เช็คหน่อยว่ามันหมุนไหม โอเค ขยับ Z ลงมาหน่อย เสร็จแล้ว เราจะเปิดหน้า เราจะเปิดหน้านี้ค้างไว้ ตัวเลขที่เราจะเปลี่ยนก็คือ ช่อง จี ห้าสิบสี่ นะครับ ช่องนี้นะ ดูไว้เลย x กับ y ค่าตรงนี้ จะเป็นค่าที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลง กรณีที่เครื่องใหม่มา มันอาจจะไม่ได้อยู่มุมซ้ายหน้าจริงๆ มันอาจจะเหลื่อมสักเซนหนึ่ง หรือว่าครึ่งเซนก็เป็นไปได้นะครับ เราต้องการให้ตัวเครื่องมันอยู่มุมซ้ายหน้าจริงๆ เดี๋ยวเราจะเอากล้องไปถ่ายที่หัว spinner ดู ผมจะขยับหัว ผมจะใช้หัว แหลมๆแล้วกันจะใช้ดอก สี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดอก สี่สิบห้า ก่อนนะ ไม่ใช่ห้าสิ ต้องเป็นหก ตอนนี้เดี๋ยวรอมันตั้งดอกให้ผมก่อน เพราะว่าดอกที่หกเนี่ย ปลายมันแหลมสุด ผมจะเอาปลายแหลมให้มันไปจิ้ม กับมุมซ้ายด้านหน้าของตัวโต๊ะนะครับ โอเค เลือกพวงมาลัย อ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆกัน โอเค ผมขยับมาด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ขยับแกน Z ลงมาด้วย อ่า ผมจะขยับแกน Z ลงมานะ ให้ดูว่ามันใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ X แล้วก็ Z ดูว่ามันกลางไหมอ่ะ โอเค ยังยังไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ผมก็ขยับต่อ อันเนี้ยต้องใช้กะ กะเอา แล้วเดี๋ยวพอมันเสร็จเดี๋ยวเราไปปรับตัวเลขอีกทีหนึ่ง โอเคผมว่า อ่ะประมาณนี้เราได้แล้วเดี๋ยวเราไปที่หน้าจอกันครับ โอเค ที่หน้าจอเรากลับไปที่โหมด offset อ่าจำไว้นะ x กับ y นี่นะครับอันนี้คือค่าเดิมของมัน เรา double click ที่ตัวนี้ ไม่ใช่ double click สิ อ่าเลือกเอา cursor ไปเลือกที่แกน x นี่นะครับแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง หรือว่า workpiece coordinate แล้วก็กด apply ตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยน อ่าตอนนี้เป็น เก้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ด อันนี้คือค่าใหม่ y ก็เหมือนกัน ห้าหนึ่งเก้าจุดเก้า แสดงว่าใกล้เคียงกันมากเลยกับเมื่อกี้ห่างกันแบบไม่ถึงหนึ่งมิลนะ ทีนี้เราจะต้องทำไฟล์ เพื่อเช็คว่าที่เราตั้งเนี่ยตรงหรือเปล่า เดี๋ยวเรื่องไฟล์เดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้จะสรุปก็คือวิธีสมมุติว่าเราจะเอาดอกเนี่ยให้มันมาอยู่มุมซ้ายแล้วเราเปลี่ยนยังไง สรุปวิธีคือเอาดอกมาอยู่มุมซ้ายแล้วก็ไปที่ x y แล้วก็พอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกด workpiece coordinate แล้วก็ apply แล้วค่ามันจะเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็คือจบแล้วอ่าจบ